อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ที่ผลงานคุมทีมของมาริซิโอ โปเชติโน เอริก เทนฮาก โทมัส ทูเคิล หลุยส์ เอลิเก้ และจูเลน โลเปเตกี ห้าตัวเต็งที่จะได้มาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้า เดอะการ์เดียนสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิสต์รายชื่อห้าผู้จัดการทีมที่หวังดึงมาสานงานต่อจากราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวชาวเยอรมันเอาไว้แล้ว ห้ารายชื่อที่อยู่ในลิสต์ก็คือ มาริซิโอ โปเชติโน เทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมง เอริก เทนฮาก กุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โทมัส ทูเคิล ผู้จัดการทีมเชลซี หลุยส์ เอลิเก้ เฮดโค้ชทีมชาติสเปน และจูเลน โลเปเตกีนายใหญ่เซบีย่า กุนซือทั้งห้าคนต่างได้รับการยกย่องในเรื่องฝีมือการคุมบังเหียน และนี่คือการเปรียบเทียบผลงานในการคุมทีมของพวกเขา เอริก เทนฮาก คุมทีม Go Ahead Eagles อูเทรค และอาแจ็กซ์ สามร้อยห้าสิบหก เกม ชนะ สองร้อยยี่สิบแปด เกม เสมอ หกสิบ เกม แพ้ หกสิบแปด เกม ยิงได้ แปดร้อยห้าสิบเก้า ลูก เสียไป สามร้อยแปดสิบหก ลูก เฉลี่ยคะแนนต่อเกม สองจุดศูนย์แปด เปอร์เซ็นต์ชนะ หกสิบสี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แพ้ สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม สองจุดสี่หนึ่ง ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดศูนย์แปด มาริซิโอ โปเชติโน คุมทีม เอสปันยอน เซาท์แฮมป์ตัน สเปอร์ แปแชร์ เล่นไป ห้าร้อยแปดสิบแปด เกม ชนะ สองร้อยแปดสิบหก เกม เสมอ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกม แพ้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เกม ยิงได้ เก้าร้อยเก้าสิบหก ประตู เสียไป หกร้อยเก้าสิบ ประตู คะแนนเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดหกเจ็ด เปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แพ้ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดหกเก้า ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด โทมัส ทูเคิล คุมทีม ไมน์ ดอร์ทมุนด์ แปแชร์ เชลซี เล่นไป สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เกม ชนะ สองร้อยแปดสิบเก้า เกม เสมอ เก้าสิบเอ็ด เกม แพ้ หนึ่งร้อยสิบสี่ เกม ยิงไปได้ หนึ่งพันสิบหก ลูก เสียไป ห้าร้อยห้าสิบสาม ลูก คะแนนเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดเก้าสี่ เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แพ้ ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม สองจุดศูนย์ห้า ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หลุยส์ เอลิเก้ คุมทีม โรม่า เซลตาบิโก บาร์เซโลนา และทีมชาติสเปน เล่นไป สองร้อยเก้าสิบสี่ เกม ชนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เกม เสมอ สี่สิบหก เกม แพ้ หกสิบเอ็ด เกม ยิงได้ เจ็ดร้อย ลูก เสียไป สองร้อยเก้าสิบห้า ลูก คะแนนเฉลี่ยต่อเกม สองจุดศูนย์หก เปอร์เซ็นต์ชนะ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แพ้ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม สองจุดสามแปด ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม จูเลน โลเปเตกี คุมทีม ราโย บาเยกาโน ปอร์โต ทีมชาติสเปน เรอัลมาดริด เซบียา เล่นไป สองร้อยหกสิบสาม เกม ชนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เกม เสมอ หกสิบ เกม แพ้ สี่สิบสี่ เกม ยิงได้ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ประตู เสียไป สองร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู คะแนนเฉลี่ยต่อเกม สองจุดศูนย์สี่ เปอร์เซ็นต์ชนะ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แพ้ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประตูได้เฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ลูก ประตูเสียเฉลี่ยต่อเกม ศูนย์จุดศูนย์แปด สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์ เชื่อว่า อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม อาจจะพร้อมปล่อยตัวเอริก เทนฮากหลังจบฤดูกาลนี้ ท่ามกลางข่าวการเป็นตัวเต็งคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ผู้บริหารของสโมสร กุนซือชาวดัตช์กลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาทำหน้าที่นายใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ร่วมด้วยมาริซิโอ โปเชติโนจากแปแชร์ โดยราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวคนปัจจุบันจะขึ้นไปนั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าข่าวนี้จะมีน้ำหนักมากขึ้น โดย แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์ วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่า มีความเป็นไปได้ที่เทนฮากจะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดง หลังเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ได้ออกมาพูดถึงแผนงานของอาแจ็กซ์ โดยเขากล่าวว่าสโมสรได้เตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนี้หมายความว่าเรากำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกันกับนักเตะที่รับความสนใจจากหลายสโมสร เมื่อเราโชว์ฟอร์มได้ดีก็มักมีความสนใจเข้ามา ถ้ามีความสนใจในตัวของนักเตะหรือโค้ชซึ่งเราเคยเจอมาแล้วในอดีต ดังนั้นเราจึงต้องแน่ใจว่าเราพร้อมแล้ว